สวัสดีครับพบกับ amulet prince แล้วนะครับวันนี้ก็มี พระดีๆมานำเสนอครับเป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเอกลักษณ์ไทย นาคปรกนะครับคูณพันล้าน ปี2537นะครับ เลี่ยมกันน้ำจับขอบเงินเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างจะมีโค้ดมีหมายเลขกำกับด้วยนะครับด้านล่างใต้ฐานองค์พระนะครับ สวยงามนะครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับหมายเลข0825685569นะครับเบอร์นี้ใช้ไลน์ด้วยนะครับ ID ไลน์ด้วย ทักมาเลยนะครับ ราคาพันนิดๆนะครับไม่แพงนะครับราคาพูดคุยกันได้ครับ พระเก่าปีลึกหายากแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ